เรื่องของการเมืองที่จะรับมือกับการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงวันที่ สิบสอง มีนาคมก็ปรากฏว่าก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเมื่อวานนี้มีการประชุมกันหลายส่วนนะฮะทั้งคตม.ทีมของคุณสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกมีเมื่อวานมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพลเรือเอกกำธรพุ่มหิรัญผบทรนะครับมาครบเลยนะฮะผบทอ พลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ แล้วก็ทางผบตรรักษาการ พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐก็ร่วมประชุมกับนายทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีทางเลขาธิการสภาความมั่นคงคุณถวิลเปลี่ยนศรีประชุมกันตอนเช้าเครียดพอสมควรนะครับตอนเที่ยงก็แถลงข่าว แถลงข่าวโดยทางคุณสุเทพก็ แถลงพร้อมกับคณะกรรมการคตม.นะครับผลประชุมสรุปบอกว่า ประชุมคตม.ประเมินสถานการณ์การชุมนุมวันที่ สิบสอง มีนาคมก็คาดว่าจะมีคนชุมนุมประมาณแสนคนครับ และนำรถบรรทุกขนาดเล็ก รถอีแตนรถส่วนตัวเข้ามาเป็นหมื่นคันอาจจะทำให้เกิดปัญหาจราจรในกทม.ที่ประชุมมีมติว่าต้องเจรจากับผู้จัดการชุมนุมเพื่อขอความร่วมมือห้ามนำรถอีแตนรถบรรทุกขนาดเล็กเข้ามาโดยขอให้มาด้วยยาน ยานพาหนะสาธารณะเช่นพวกรถไฟรถบัสส่วนรถส่วนตัว ก็เอาเข้ามาได้แต่ถ้ารถอีแตนจะมีปัญหาเจ้าหน้าที่จะจัดสถานที่จอดรถไว้ให้ตามชานเมืองฝ่าฝืนต้องดำเนินคดีนี่คุณสุเทพบอกนะครับ ยังอธิบายบอกว่า นปชแตกแยกเป็นหลายกลุ่มและก็ไม่แน่ใจว่าจะควบคุมกันได้หรือเปล่าจากการข่าวก็พบว่ามีหลายกลุ่มสอบพฤติการใช้ความรุนแรงอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาวกรุงเทพเช่นวางระเบิดอย่างที่เกิดขึ้นที่แบงก์กรุงเทพซึ่งตำรวจจับกุมผู้กระทำความผิดแล้วก็ยอมรับว่าเป็นกลุ่มเสื้อแดงและยังพบว่าบางกลุ่มไม่ได้คิดมาชุมนุมที่สนามหลวงหรือตามจุดนัดพบต่างๆแต่จะไปปิดล้อมสถานที่ราชการคือจะก่อกวนแล้วก็ไปบ้านบุคคลสำคัญเช่นบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ด้วยเหตุนี้คตม.จึงมีมติฮะเสนอครม.เก้ามีนาคมนี้ครับคือวันอังคารนี้นะฮะเพื่อขอใช้พรบความมั่นคงในราชอาณาจักร ใช้ระหว่าง สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคมในกรุงเทพและบางพื้นที่ในปริมณฑลเช่นบางอำเภอในจังหวัดปทุมธานีอยุธยาและสมุทรปราการเพื่อป้องกันประชาชนกรุงเทพให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ก็ต้องใช้กฎหมายเข้มพอสมควรนะครับ ก็โดยกฎหมายนะครับจะคุมพื้นที่ หลายจังหวัดเลยนะฮะไปดูหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะฮะ พื้นที่ที่จะคลุมเนี่ยในกรุงเทพปริมณฑลกรุงเทพก็คุมทั้งหมดนะฮะ ปริมณฑลตอนแรกเนี่ยจะประกาศเฉพาะสมุทรปราการอำเภอบางพลีบางเสาธงบางบ่ออำเภอเมือง แล้วก็ เดิมทีเดียวเนี่ยใช้เฉพาะสมุทรปราการกับปทุมปทุมก็มีธัญบุรีลำลูกกาคลองหลวงสามโคกลาดหลุมแก้วอำเภอเมืองปรากฏทีมคตม.ประชุมกันและฝ่ายความมั่นคงก็มองว่าเอ๊ะมันมีจุดสำคัญอีกหลายจุดนะที่อาจจะต้องคุมด้วยอย่างเช่นอยุธยานะฮะอยุธยาก็คือบางปะอินบางไทรวังน้อยลาดบัวหลวงเพราะว่าคนมาจากอีสานทางเหนือเนี่ยอาจจะผ่านเส้นนี้จำเป็นต้องคลุมอยุธยาก็เลยขยายไปอยุธยานครปฐมก็คือพุทธมณฑลสามพรานนครชัยศรีสมุทรสาครกระทุ่มแบนอำเภอเมืองฉะเชิงเทราคือบางปะกงอำเภอเมืองคลุมหมดเลยฮะ มีหลายจังหวัดเลยนะครับก็นับนับดูแล้วก็สอง สี่ หก แปดจังหวัดนะฮะ ที่คุมใช้พรบความมั่นคง ก็มีหลายกฎหมายนะฮะ มีพรบความ ความมั่นคง มีพรบการแพทย์ฉุกเฉินรับมือด้วยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเลือดตกยางออกพรบเครื่องวิทยุโทรคมนาคมก็บังคับใช้ด้วยพรบการจราจรในน่านน้ำไทยพรบควบคุมน้ำมันนี่ใช้หลายพรบนะครับเข้ามาคุมคุณสุเทพก็ยืนยันบอกว่า กรณีอาวุธหายจากคลังแสงจังหวัดพัทลุงสั่งให้กองทัพสอบสวนหาผู้รับผิดชอบต้องมีคนรับผิดชอบแล้วก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้ทางฝ่ายกองทัพไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศ ยืนยันตรงกันไม่มีการปฏิวัติแน่นอนประชาชนสบายใจได้เมื่อวันประชุมกันเสร็จ ทางของผบตรรักษาการพลเอกประทีปตันประเสริฐ ก็บอกสั่งการให้ตำรวจภูธรแต่ละภาคเนี่ย ไปเจรจากับแกนนำนปชในต่างจังหวัดส่วนแกนนำกรุงเทพจะมอบหมายให้ทางบชนเจรจาพูดคุย ทางพลโทคณิตสาพิทักษ์แม่ทัพภาคหนึ่งเองก็บอกว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมีผู้ชุมนุมจำนวนมากจึงต้องใช้เจ้าหน้าที่เยอะนะฮะ สามหมื่น นายครับ เจ้าหน้าที่ปกครอง สองหมื่น นายฮะ ต้องทำงานประสานความร่วมมือเพราะเข้าใจว่าจากการวิเคราะห์ของฝ่ายความมั่นคงก็เชื่อว่าการชุมนุมเยอะฮะ คงมาเป็นแสนฮะรถอีแตนน่าจะเป็นหมื่น ก็ ก็ระระดมกันมาจากทั่วสารทิศเข้ามากรุงเทพปริมณฑลฉะนั้นจำเป็นต้องระดมเจ้าหน้าที่ค่อนข้างจะเยอะพรบความมั่นคงก็จำเป็นต้องเข้าครม.วันนี้นะฮะจะประกาศใช้